สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii นะคะ และวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่กาดหน้ามอเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ปางจะมากินค่ะทุกคน
กินตลอด
แน่นอนอยู่แล้วช่องเราก็คือช่องกินอ่ะเป็นช่องกินไปแล้ว ก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาหาของกินด้วยงบ ห้าร้อย บาท ดูซิว่าเราจะอิ่มหรือไม่อิ่ม
ไม่พอท้องไอ้ปางแน่นอนเอ้ยแต่ว่าไม่แน่นะนี่ไม่ใช่กรุงเทพนี่คือเชียงใหม่นะคะแล้วก็เป็นแบบสถานที่นักศึกษาเขาชอบมากินข้าวกันด้วยไม่แน่อาจจะราคาไม่แรงก็ได้
เออ
อ่าก็ ถูกกว่าเทพหน่อย
อ่า
เท่าไหร่บาทอะ
ๆเนี่ย สี่สิบบาท
พอกันเลยงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะกินแบบว่าห้าร้อยบาท ดูซิว่าจะได้ของข้าวของหวานเครื่องดื่มของกินเล่นอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ ทุกคนคะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นหัวถนนเนาะข้างในเนี่ยก็จะมีของกินเยอะมากให้เราอะเลือกซื้อ ก็ ต้องต้องลองดูอะไม่รู้ว่าจะ เอาจริงนะมันไม่ มันมันเยอะมากนะห้าร้อยอ่ะ
มันเยอะมันเยอะเพราะราคาเขาไม่แรง
ใช่ โอเค ไป อุ้ยเขาไม่เคยกินไตไก่
จะเอาปะ
เอาไตไก่ด้วยหนึ่งปีกก็น่ากินน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินทุกวันอ่ะ
เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแรกทุกคน
โอนค่ะ
โอนนะคะ
ตอนแรกห้าสิบบาทนะคะซื้อเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า ราคาไม่แพงเลย
ใช่
มาห้าสิบบาทร้านแรกร้านเฮ้ยของกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่เนี่ย
จริง แกฉันอยากกินทุกอย่างเลยเว้ยอันนี้อ่ะอันนี้ขายยังไงอะคะ
โอ้ผักทอด
ใส่บาทไม่สี่อย่าง เอา แครอท เห็ด ข้าวโพดแล้วก็มาอยู่ที่ร้านผักทอดนะคะอันนี้ชุดเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบบาท
ฮะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองเหรอ
ทุกคนอันนี้เป็นแบบยำอ่ะบุฟเฟ่ยี่สิบเก้าบาทแกฉันอยากกินมาก
น่ากินอ่ะมันมีแบบเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าจะเป็นปูโอ้ดูน่ากินอ่ะ
แกฉันไม่มีความสามารถเหมือนเขาอ่ะ
เออเจ็บไปเจ็บไป
เอาสักกี่ตัวดี
สิบ
เฮ้ยบ้าหรือเปล่า
ได้แซ่บแน่วันไหนบอกเลย ว่าแล้วมันต้องเดินไปทางนี้ โอ้มีแซลมอนดองด้วยอ่ะ ถ้าปูม้าดองตัวละสามสิบบาทนะคะ กุ้งดองซีอิ๊วจะ สิบบาทตัวละสิบบาทแซลมอนดองก็คือกล่องละร้อยถึงร้อยห้าสิบนี่ราคาโอเคอยู่นะ
กินนิดๆหน่อยๆนะทุกคนไม่กินเยอะไม่ได้ เพราะว่า
ดูสภาพที่ถือนี่มีนี่อีกเต็มไปหมด
สุดยอดมาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะทุกคน ไปเลยไปเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ใช้ไปทั้งหมด สามร้อยห้าสิบแปด บาทแล้ว เหลือเท่าไหร่กันนะ เหลืองบอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท
ยังมองอะไรอ่ะ
น่ากินน่ะ
เป็นอ๋อป๊อไข่ป๊อ จะกินเนี่ยมันยังไม่พอเหรอ
ตอนแรกเหลือตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ทั้งหมดเลยอ่ะ
อย่างละอย่างละหนึ่งเหรอ
โอ้
แกบอกนะแกซื้อไซส์ใหญ่
เล็กเล็ก
อ๋อโอเคโอเคหน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้
อู้ หอมมากอ่ะเนี่ย
จะกินหมดไหม ไม่หมดหรอกที่ซื้อมาโคตรเยอะ
เกินปุยมุ้ยอ่ะ เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของกินพร้อมแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นราคารวมทั้งสิ้นเท่าไหร่พี่แจงให้ทาย
สี่ร้อยกว่าบาท
โอ้แต่ถ้าซื้อขนาดนี้กินหมดปะเนี่ย
มอสพี่มอส
ฮะ หมดไม่หมด
มอส ก็หมดแหละก็ลองดู
เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดนะคะราคาทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทอีกแปดบาทเนี่ยไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะเขาไม่น่าขายเราแล้วแหละ
อืม
เออก็ได้มาเยอะ
พูดเลยนะคะว่ากินไม่หมดชัวร์ชัวร์เลยคือกินไม่หมด
มากๆ เดี๋ยวขอประเดิมด้วยร้านแรกของเราก่อนอันนี้ก็คือ
อะไรอ่ะ ตับปิ้ง
ใจกินตับมากินหัวใจ
จน
ปิ้งปิ้ง อืม อืม อร่อยอ่ะ
อร่อย
นี่แกมันหวานมากเลยฉันชอบ ไตไต
ไส้ไก่
ไตไก่
อืมเหมือนตัวกินเครื่องในอ่ะ
กรุบกรุบ
มันก็ไม่จบแค่อันเดียวอะ
ไม่จบ เพราะว่าเรามี นี่เลย
เฮ้ยมะยมดอง
ไม่ใช่ ผักทอดทุกคนราคาถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเขาจะให้เราเลือกทั้งหมดสี่อย่างนะคะปังก็เลือกมาเป็นข้าวโพดแครอท เห็ดเข็มทองแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะปูอัด พี่แจง
ใหญ่เลยปะ
กินไม่ได้
เอาเอากว้างๆได้ อืม
อืออือ
อร่อยปะ
กรอบมากเลย ดีมากเลยอ่ะ อืม เป็นไง อันนี้ก็คือกุยช่ายนะคะทุกคน อ่า อืม กรอบปะ นุ่มๆกรอบๆชอบ
นุ่มอร่อยอ่ะ
อร่อยมากนี่นะคะทุกคนเป็นต๊อกที่เราซื้อมานะคะ ทั้งหมดเนี้ยเซตนี้ก็คือ เก้าสิบเก้า บาท อ่า มีต๊อก มีอะไรนะ
ออมุก
บะหมี่อ๋อ ออมุก แล้วก็มีอันนี้นะคะ
คิมมาริ
คิมมาริใช่ เดี๋ยวเราจะมากินนะคะทุกคน เริ่มตั้งแต่ต๊อกก่อนเลยนะว่ารสชาติเขาจะแบบเจ้มจนแค่ไหน กลิ่นดี
อร่อยวะ
ยัง
เข้มข้น
เข้มข้นมาก อร่อยมาก เขาก็จะเสิร์ฟมากับไส้กรอกเคียงนะคะทุกคน
แล้วก็มีออมุกแบบหั่นแล้ว
ใช่ มีบุกด้วยนะฉันเห็นอยู่ ต่อไปเราจะมาซัดที่คิมมาริกันค่ะ
งาม
อืม ฉันน่ะเป็นผู้หลงรักของทอดแล้วตอนเนี้ย
นี่อ่ะ
อืม
เราอยากอยากลองซดน้ำดูว่าแบบน้ำซุปจะเป็นยังไง
เฮ้ยสดนานอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้
อืม
คิดว่ากินนิดกว่าเนี่ยเมื่อกี้
น้ำซุปหอมมากค่ะ เป็นไง
เออหอมดีอ่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนและนี่ก็คือทะเลดองของเรานะคะ ทะเลดองเกาหลีนะที่เราซื้อมาเป็นเซตเลยมีทั้งข้าวน้ำจิ้มสาหร่ายแล้วก็กุ้งแซลมอนแล้วก็นี่เลย
ใช่ค่ะ ป
ปู
ู
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากปูก่อน มันเริ่มเลยทุกคน
อืม กินเกลี้ยงมาก แบนเชียอร่อยปะ
อร่อย อร่อยจริงอันนี้
ขอลองชิมน้ำมันได้ไหม
อืม
คือของดองอ่ะเราจะรู้ว่าเขาอร่อยหรือไม่อร่อยนี่อยู่ที่น้ำดองเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ เริ่มเหรอ
อ่ะตะเกียบตะเกียบ
เราก็จะเอาแซลมอนนะคะ มา จิ้มซีฟู้ดนิดนึง นี่วางลงไปเลย แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะครับ ได้แบบนี้ อ่ะ
อืม เต็มปากเต็มคำ อร่อยนะ อร่อยนะไม่ได้ยิน
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่เต็มคำขนาดหรือว่า
เดี๋ยวอยู่
อยากดูกุ้งด้วยอ่ะ
ตัวละสิบบาทก็ไม่ให้ตัวเล็กๆนะ
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่มากนะทุกคนกุ้งอ่ะกินเลยแล้วกันฉันอยากกินแบบไม่จิ้ม
ลองดูลองลิ้มรสดู
เราจะได้ลิ้มรสกุ้งแบบเต็มสตีท
เป็นไงหวานไหม
กรอบ
กรอบเหรอ แสดงว่ากุ้งสด
ก็หวานเขาผ่านที่ให้เราด้วย
ใช่
ถือว่าดี ร้านนี้ผ่านครับ
เป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบว่าน้องปาแบบเดินเข้าไปหาเลยนะคะก็คือของดอง
I love ของดองมาก
รอกินอยู่สิ
มากมากข้างในนี้นะคะก็จะมีมะนาวมะขาม มะกอกมะม่วง
โอ้โห
ปูแล้วก็กระท้อน
มาปู
มะปูแล้วก็มะทอน
แต่คนอื่นเขาหยิบปูกันแบบคนละตัวเนาะ
คือเราก็ไม่อยากเรากินเท่าที่แบบว่าเราต่างเท่าที่เรากินไหว
อ่า
บางทีการที่มันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็เอาเฉพาะที่เรากินดีกว่า
ใช่
น่ากินมาก
อันนั้นคืออะไรคะ
มะม่วงครับผม
เป็นไง เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวจนแบบอันนี้การันตีความเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวแบบหน้ามาแตกเลยอะเปรี้ยวแบบหน้ามาแตก
บูลลี่นะ
อันนี้เปรี้ยวหรือร้อนคะโทษที
ทั้งคู่ได้ปะ
ได้ปะ
มันเปรี้ยวมาก
ต่อไปคืออะไรคืออะไรอะ
นี่เลย
ปูตัวใหญ่มากอะทุกคน
แกจะกินยังไงอ่ะ
แก่ดีครับมือ
ขออนุญาตเนาะ
ขอขออนุญาตดูความสกปรกของน้องปางนะคะ
ไม่สกปรกดูมือด้วย
อ๋อมือสะอาดแล้ว
ตัวปูนะคะก็ใหญ่มากเช่นกัน ชิมฉันชิมซอส
อ่ะ
ตักไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยกินเลยไง
สดอยู่นะ
เป็นคนที่กินปูได้เกลี้ยงที่สุดเลยนะ ไม่มีการแกะใดทั้งสิ้นเข้าปากสวบ อร่อยปะ อร่อยทุกร้านนี่อร่อยหรือหิวเนี่ยถามจริง
หิว คือฉันเป็นคนที่กินอะไรมันก็อร่อย
อืม
ฉันรู้สึกว่าแต่ละรสชาติแต่ละร้านอ่ะคือเขามีเอกลักษณ์ของตัวเองเว้ยเอาเข้ามารวมๆกันมันอร่อยเดี๋ยวขออนุญาต ซัดปูให้หมดก่อนละ
ของปางของปางคือปูดองและมะม่วงดองกระท้อนดองมะยมมะนาวมะขาม
มะกอก
เออมะกอกอู้กระท้อนอู้น่ากินมาก
แซ่บมากจนมันติดฟัน ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น กระท้อนหน่อยเหรอ ชอบไหม
สะใจ สะใจมาก แต่อันเนี้ยตัวเด็ด ตัวจี๊ดเลย
นั่นก็คือ มะขาม
มะขามของเรานั่นเอง มะขามตัวจี๊ดของเรานั่นเองทุกคน
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวจนแว่นตกอ่ะ
แต่มีตัวจี๊ดอีกตัวหนึ่ง
อันนี้กินบ่อยแล้วตัวจี๊ดตัวเนี้ย
จี๊ดที่สุด
น่าจะที่สุดในชามนี้ละ น้องนาวน้องนาว
เออ
นี่ ทุกคนมะนาวของเรานั่นเอง
มาก
ส่วนใหญ่คนกินเขาก็จะคายเปลือก
นี่เคี้ยวเลย
บอกเลยนะว่าวันนี้ห้าร้อยอิ่มสุด
กินไม่หมดด้วยเหอะ
ไม่ถึงห้าร้อยด้วยอ่ะเพราะว่ามันแบบมันขายไปอีกแปดบาท
อืมจริงๆนะถ้าสมมติเดินไปกินไปอ่ะก็ ไม่ถึงแน่นอนนะคะแต่ด้วยความที่ช่วงนี้โควิดนะคะการเดินไปกินไปมันต้องเปิดหน้ากากตลอดเวลาไงเราก็เลยซื้อมารวมๆแล้วก็กินดีกว่าเนาะแต่ห้าร้อยนี่กินกันได้สี่คนเลยนะคุ้มมาก
ใช่ คุ้มมากอร่อยมากแล้วก็เด็ดเด็ดทุกร้านเลยเอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii แล้วก็จุ๊บแจง Channel และพี่พี่พฤษภาด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ปรางต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างคลิปนี้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
กูซ่ากูซ่าโอ้โห